นะครับแต่ว่าถ้าเกิดกระแสเงินทุนต่างชาติยังไหลเข้ามาเนี่ยมันก็ทำให้ผลพลอยได้หรือ sentiment การลงทุนเนี่ยมันก็น่าจะมีผลบวกไปยังหุ้นขนาดเล็กขนาดกลางด้วยง่ายๆเลยนะครับอันดับแรกก็คือต้องมี upside ก่อนนะครับถ้า upside ไม่ได้มากพอเนี่ยก็คงไม่ได้ไปแนะนำ
ในช่วงเศรษฐกิจกำลังฟื้นตัวหรือตลาดหุ้นถูกมองว่ากำลังจะเป็นขาขึ้นเนี่ยมันเป็นโอกาสของหุ้นขนาดใหญ่เท่านั้นหรือเปล่า แล้วหุ้นขนาดกลางเล็กเนี่ยจะน่าสนใจไหมถ้าภาวะตลาดเป็นแบบที่คาดการณ์กันไว้ครับคุณเอ็ม
ตลาดเป็นของตัวใหญ่อย่างเดียวไหมนะครับ เรียกว่าถ้าเกิด นักลงทุนต่างชาติหรือมองว่ากระแสเงินทุนต่างชาติจะไหลเข้ามาประเทศไทยนะครับในรอบนี้เนี่ยอาจจะต้องดูด้วยว่าเขาเข้ามาเพราะอะไรนะครับธีมการลงทุนในปีนี้เนี่ยคงไปเน้นที่ domestic play เป็นหลักนะครับหรือ ปีที่แล้วเนี่ยอาจจะเห็นภาพของค่าเงินบาทอ่อนค่าปีนี้ก็พลิกมาเป็นแข็งค่านะครับภาพปีที่แล้วธุรกิจส่งออกอาจจะดีปีนี้ก็จะเป็น import ก็น่าจะดีกว่านะครับภาพมันกลับกันนะครับแล้วถ้าเป็น domestic เนี่ย มันคงจะไปโฟกัสที่หุ้นใหญ่อย่างเดียวอาจจะไม่ได้นะครับกระแสเงินทุนต่างชาติ หุ้นที่เป็น domestic play เนี่ยก็จะมีโอเคหุ้นใหญ่จะมีธนาคารนะครับค้าปลีก นะครับแต่ว่าถ้าเกิดกระแสเงินทุนต่างชาติยังไหลเข้ามาเนี่ยมันก็ทำให้ผลพลอยได้หรือ sentiment การลงทุนเนี่ยมันก็น่าจะมีผลบวกไปยังหุ้นขนาดเล็กขนาดกลางด้วยอาจจะไม่ใช่แถวหนึ่งแต่จะเป็นแถวสองที่นักลงทุนต่างชาติบางกลุ่มหรือนักลงทุนรายบุคคลของประเทศไทยนี่แหละนะครับที่เข้าไปลงทุนได้เพราะว่า sentiment ตลาดค่อนข้างเอื้อแล้วก็ ที่สำคัญหุ้นเล็กหุ้นกลางเนี่ยเล็กก็จริงนะครับแต่ว่า เรียกได้ว่าผลประกอบการควอเตอร์ที่4เนี่ยส่วนใหญ่จะเติบโต Q on Q แล้วก็ Year on Year ได้ ดีกว่าหุ้นขนาดใหญ่เสียด้วยซ้ำนะครับแล้วก็หุ้นพวกนี้เนี่ยลงมาค่อนข้างเยอะในปีที่แล้วมันก็ทำให้ valuation มันไม่ได้ดูแพงขนาดนั้นนะครับกำไรก็ support นะครับซึ่งก็ทำให้มีสีสันในปีนี้มากกว่าปีที่แล้วผมมองว่าอย่างนั้นนะครับสำหรับหุ้นขนาดเล็กขนาดกลาง
ครับคุณเอ็มมองว่าถ้าเงินไหลเข้ามายัง Domestic Play เนี่ยแค่ธนาคารกับค้าปลีกเนี่ยอาจจะไม่พอรองรับเงินไหลเข้าก็ได้ฉะนั้นหุ้นกลางเล็กจะเปรียบเสมือนหุ้นแถว2ในการรองรับฟันโฟรอบนี้ก็คงจะได้เหมือนกันนะครับฉะนั้นก็อานิสงส์น่าจะเผื่อแผ่มายังหุ้นกลางเล็กในบ้านเราด้วยนะเพราะฉะนั้นนี่คือโอกาสที่เกิดขึ้นควบคู่ไปกับหุ้นขนาดใหญ่ด้วยสำหรับหุ้นกลางเล็กนะครับ คุณเอ็มครับ ทางหลักทรัพย์หยวนต้าเวลาจะเลือกหุ้นกลางเล็กเด่นๆ สำหรับธีมในปีนี้ใช้เกณฑ์อะไรในการคัดเลือก นำหุ้นกลางเล็กเด่นๆมาฝากท่านบรรดานักลงทุนครับคุณเอ็ม
โอเคครับ ก็เกณฑ์การคัดเลือกนะครับเล็กหุ้นเล็กหุ้นใหญ่ก็ ง่ายๆเลยนะครับ อันดับแรกก็คือต้องมี upside ก่อนนะครับ ถ้า upside ไม่ได้มากพอเนี่ยก็คงไม่ได้ไปแนะนำงบไตรมาสที่ 4 ก็ควรจะต้อง แข็งแกร่งนะครับ เติบโตทั้ง Q แล้วก็ Year นะครับ หรือถ้า Q on Q drop ตาม seasonal year on year ก็ต้องโตค่อนข้างเด่นนะครับ แล้วก็ต่อเนื่องถึง Q1 ด้วยนะครับ Q1 เนี่ยถ้ามี seasonal โอเค Q on Q drop ให้อภัยได้แต่ year on year ควรจะต้องเติบโต เพราะว่าปีที่แล้วมีเรื่องของการระบาดของโอไมครอน ปีนี้เนี่ยสถานการณ์ทุกอย่างดูดีจีนเปิดประเทศเร็วกว่าคาดเนี่ยถ้าเกิดยัง drop อีกเนี่ยก็แปลว่าหุ้นตัวนั้นต้องตัดทิ้งละนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วก็ valuation ยังไม่ได้ แพงมากนะครับ
ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดมีแถมเงินปันผลด้วยนี่ก็จะเป็นทางเลือกที่ดีครับ เพราะว่างบปีเนี่ยจะประกาศพร้อมกับเงินปันผล ถ้าตัวไหนจ่ายปันผลครั้งเดียวต่อปีเนี่ยก็ จะให้ยิวสูงนะครับ เพราะหุ้นเล็กกลางลงมาค่อนข้างเยอะครับ
ครับ ครับถามคุณเอ็มว่าคุณเอ็มครับตกลงคุณเอ็มหลักทรัพย์หยวนต้าใช้หลักเกณฑ์อะไรในการเลือกหุ้นกลางเล็กดีๆมาฝากให้บรรดาท่านนักลงทุนไปทำการบ้านต่อคุณเอ็มบอกว่ามีอย่างน้อย4ข้อครับ1ต้องเป็นหุ้นกลางเล็กที่ยังมี upside เบาๆเนี่ยประมาณ 15% ขึ้นไปน้อยกว่านี้คุณเอ็มบอกแหม มันอาจจะไม่ค่อยน่าสนใจนะครับข้อ1มี upside เบาๆนะประมาณ 15% ขึ้นไปข้อ2ควรจะมีผลประกอบการที่ดีหนุนหลังตั้งแต่ ไตรมาส 4 ปีที่แล้วและน่าจะต่อเนื่องมายังไตรมาส 1 หรือไตรมาส 2 ปีนี้ด้วย ข้อ3หุ้นตัวนั้นราคาต้องยังไม่แพงครับ นะ ราคาต้องยังไม่แพงและข้อ4ถ้ามีเงินปันผล ติดไม้ติดมือติดปลายนวมด้วยเนี่ยก็น่าจะดีนี่คือ4สเปค4เงื่อนไขที่คุณเอ็มธีธนัทจินดารัตน์ใส่ตะแกรงล่อนมาฝากกับเรานะครับ ต้อนรับตรุษจีนสำหรับโปรนี้ครับ Happy Chinese New Year 2023 เลือกสมัคร MP ออนไลน์ตั้งแต่หลักสูตรที่ 1 ถึง 11 รับส่วนลดสูงสุดสูงถึง 60% นะครับตั้งแต่วันนี้ถึง 22 มกราคมนี้สนใจสแกน QR Code หน้าจอนะครับหรือติดต่อโดยตรงกับทางแอดมินผ่านทาง LINE ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับเชิญติดต่อโดยตรง ได้เลยนะครับ สำหรับ 11 หลักสูตรนะครับและโปรสุดคุ้มครับนึกอะไรไม่ออกโปร 16 ครับ อันนี้แนะนำเลยนะครับ คุ้มจริงๆสำหรับสายเทคนิค 3 เล่มนี้ต้องมีไว้ อยู่ในห้องเทรดของเรานะครับ Candlestick Charting อันนี้เล่มใหม่ล่าสุด 1,290 Chart Pattern อันนี้เป็นฉบับปรับปรุงใหม่ 1,200 บาท และ Elliott Wave Trading อันนี้ก็ใหม่ก่อนหน้านี้เช่นเดียวกัน 990 บาท ราคาเต็ม 3 เล่ม 3,480 เหลือเพียง 3,130 ส่งฟรีและได้รับของที่ระลึกเป็นกระเป๋าผ้านะสุดเท่เลยจากสำนักพิมพ์ Think Beyond 3 ชิ้นนะครับ สนใจเชิญนะครับ สแกน QR Code หน้าจอ หรือทักเรามาทาง LINE ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ สนใจก็นะเชิญได้เลยนะครับ